เนซึโกะคงจะหิวแน่เลยอะ
คาถาสะกดอสูร
โอ้ยเฮ้ยเนซึโกะตามมาแล้ว เดี๋ยวเราหลบอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าไหม
ครับ
แต่ว่าไม่รู้เนซึโกะนะ จะได้กลิ่นพวกเราไหม
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
เซนอิทซึทันจิโร่ วันนี้เราก็เดินมาร้อยกิโลแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
วิไกลมากเลยอะดูเหื่อสิ ทันจิโร่เหื่อออกเต็มเลย เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ เนซึโกะพูดได้ไหมคะ พูดไม่ได้
หิวน้ำจนจะตายแล้ว
อุ้ยหิวน้ำอีก เดินมาไกลมากเลยใช่ไหม
ใช่
หิวข้าว เนซึโกะคงจะหิวแน่เลยอะเนซึโกะอ้าปาก สงสัยจะหิวแล้วอะแล้วทีนี้เนซึโกะจะกินอะไรต้นน้ำ กินเนื้อ
ไปแล้ว
เฮ้ยทำไงดีเนซึโกะอาละวาด
ไม่
เอ้ย โอ้ยเนซึโกะอาละวาดใหญ่แล้วอ้า นี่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 อ้ายนี่เนซึโกะแล้วเนซึโกะจะกินพวกเราแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เนซึโกะไม่รู้ตัวแล้วเนี่ย ว่าใครเป็นพี่ทันจิโร่ทำไงดีเนี่ยเนซึโกะไม่รู้เลยว่าทันจิโร่เป็นพี่เนี่ยตามมาแล้วนะอยู่ข้างหลังแล้วนะเร็วมานี่เร็ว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  อุ้ยอาละวาดใหญ่แล้ว หิวหนักมาก อุ้ยหนีให้ทันนะ โอ้ทางไหนทางไหน ตามมาแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอืมไปทางไหนดีไปทางไหนดีอุ้ยอาละวาดใหญ่แล้วอะอ้ายเฮ้ยเนซึโกะตามมาแล้ว เดี๋ยวเราหลบอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าไหม
ครับ
แต่ว่าไม่รู้เนซึโกะนะ จะได้กลิ่นพวกเราไหม
อู้ออก
แต่ว่า ในตัวในตัวมีนี่ไหม เนซึโกะชอบกินอะไรนะ
ลูกอม
ลูกอม
อ๋อ มีอยู่พอดีมีอยู่พอดี
ไหน
นี่ครับ
มีลูกอมอยู่พอดีเลย แต่ว่ารสนี้เขาจะกินไหมเนี่ย
ต้องลองให้กินดู
มันก็มีครับ มันก็มีครับ
โหเป็นฮอนจะเผ็ดไหมอะเนซึโกะชอบไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ชอบนะครับ
เอาไปหลบก่อนเสียงมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเอาลูกอมให้เลย เอาลูกอมให้ ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน อย่าเอาลูกอมให้กินนะเนซึโกะ
คาถาสะกดอสูร
เอาเร็วๆสิครับ กดอสูรไว้ โอมมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึย
ปิ้ว
อ้าวลูกอมร่วง
ไม่จริง
กินอยู่แล้ว อมร่วงไปแล้วอะเฮ้ยลูกอมร่วงไปแล้วมีอีกไหมเนี่ย
เลสโก
มาแล้วลูกอม
ยำ เข้าปากไปแล้ว
อ๋อเขาหยุดแล้วอะ
อร่อย เฮ้ยหยุดไล่ล่าแล้ว เกือบตายเลย
เขาหยุดแล้ว แล้วถ้าลูกอมหมดทำยังไงเนี่ย เรามาคิดวิธีกันต่อดีกว่า ถ้าลูกอมหมดเราจะทำยังไงอะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยเนซึโกะก็เป็นอสูร
ก็เป็นอสูรเนี่ย
แล้วเวลาอาละวาดก็จะกินแต่พวกเราใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยเราต้องจับเนซึโกะไป ใส่กล่อง
เข้าไปแล้ว
เอ้า
เฮ้ย เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
ไม่ยอมเข้า
เพราะเขาไม่ยอมเข้าทันจิโร่ค่อยๆพูดกับเนซึโกะนะ
เนซึโกะน้องเข้าไปอยู่กล่องก่อนนะ
เนซึโกะอยู่ในกล่องแล้ว แล้วก็จะไม่ออกมาอาละวาดพวกเราได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนั้นเขาน่าจะเห็นแสง แล้วก็เหนื่อย ล้าอ่อนแรงแล้วก็เลย
โมโหหิว
กลายเป็นอสูรโมโห หิวจะกินพวกเราเกือบหนีไม่ทันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ทำไงต่อเซนอิทซึ
เราต้องไปตามล่ามูสัน
เราต้องไปตามล่ามูซัน
แล้วก็กำจัดทิ้ง
แล้วก็กำจัดมูซันทิ้งเนซึโกะจะได้กลายเป็นคนใช่ไหม
ใช่ครับ มีแค่วิธีเดียว
ไปเลยดีกว่า ไปเลย